อยู่กับครูแนนห้องเรียนความสุขวันนี้นะคะ ช่วงเช้าๆนะเราจะมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้เรื่องของการฝึก mindfulness นะการฝึกการรู้ตัว เวลาที่เรามีความรู้ตัวตั้งแต่เช้า ตั้งต้นตั้งแต่เช้าว่าวันนี้เราคือใคร แล้วก็วันนี้วันทั้งวันของเรามันดีกับเราอย่างไร โลกของเราใจของเราตาของเราเนี่ยมันจะเปิดมากขึ้น แล้วเวลาที่ตาเราเปิดในแบบที่เห็นโลกในมุมที่มันสวยงามมากขึ้น ในมุมที่มันสว่างมากขึ้นเนี่ยเราจะมีพลังเราจะมีความสุขในการใช้ชีวิต อย่างวันนี้คุณนายอยากทุกคนมาฝึกนะการมองโลกให้ light ให้มันสว่าง สว่างยังไงนะไม่ใช่เปิดไฟแล้วก็สว่างทันทีนะการเปิดไฟนะภายในตาของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เวลาที่เราตื่นมาเนี่ยนะตัวเราสมองเราหรือตัวตนเก่าๆเราเนี่ยมักจะมองหาสิ่งที่ผิดพลาดเสมอนะเพราะมันเป็น mechanism มันเป็นระบบร่างกายของเราเราจะมองว่าอะไรผิดพลาดตลอดเลย แล้วเวลาที่เรามองโลกในมุมที่มันแย่ๆนะเฮ้ยวันนี้ฟ้าครึ้ม วันนี้คนเยอะ วันนี้รถติด วันนี้อากาศชื้น ตัวเราเนี่ยก็จะเริ่มไม่สบายตัวแหละ พอเราเริ่มไม่สบายตัวปุ๊บ สมองของเราการมองโลกของเราเนี่ยเขาก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่มันไม่สบายตัวไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตื่นเช้ามาเนี่ยเราลองมองดูซิว่าวันนี้เป็นวันที่ดียังไงนะมันสว่างยังไงมันไลท์ยังไงนะเราตื่นมาเนี่ยนะเราฝึกมองซิว่าเฮ้ยวันนี้อากาศเย็นนะเออเฮ้ยวันนี้ฝนตกแต่มันชุ่มชื้นเห็นไหมเรามองว่ามันไม่เปียกชื้นแต่มันเป็นความชุ่มชื้นเห็นไหมคะเนี่ยคือการฝึกมองโลกที่มันไลท์ที่มันสว่างพอเราฝึกแบบนี้เล็กๆค่ะตาเราเนี่ยจะเริ่มเห็นความสว่างในชีวิตมากขึ้นพลังงานเราตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยนะเวลาเราฝึกตอนเช้าเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยอยู่กับตัวเองสักหน่อยนะอย่าเพิ่งเอาพลังงานของเราเนี่ยไปอยู่ในเรื่องราวของคนอื่นให้เรากลับมาดูแลพลังงานเราดีๆตื่นเช้ามาเนี่ยนะให้เราหลับตาสักประมาณหนึ่งนาทีนะคะหรือสามนาทีหรือใครฝึกสมาธิกับคุณนานสิบนาทีก็ได้ให้ทุกคนแบบนั่งแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนความสว่างแล้วมันขยายออกไปเห็นไหมนะดู โลกข้างนอกเนี่ย เฮ้ย ฟ้าสว่างนะ ผู้คน มันเป็นความละเอียดของการมองชีวิต ผู้คนยิ้มสายตายิ้มเงี้ย บางทีเราละเลยความละเอียดของแสงสว่างที่มันมีอยู่รอบตัว พอเราตื่นมาแล้วเราดูแลพลังงานตัวเองแบบเนี้ย ตาเราจะเปิดมากขึ้น เราจะเริ่มแบบมองเห็นสิ่งดีๆมากขึ้น ได้ลิ้มรสกาแฟ ชามัทฉะที่มันเข้าถึงโสตประสาทเรามากขึ้น ระบบประสาทของเรานะ เวลาที่ตาเรามันสว่าง เห็นไหม เราเทรนตัวเองทุกวันเนี่ยนะ ระบบประสาทของเรา vagus nerve ต่างๆนะ เขาก็จะทำงานได้ดีขึ้น ภูมิคุ้มกันร่างกายเราก็จะดีขึ้น ระบบความดันเลือดก็จะดีขึ้นนะ ระบบการไหลเวียนของเลือดก็จะดีขึ้น หัวใจเราจะเต้นดีขึ้น เราจะไม่ค่อยโกรธง่ายนะ เราจะโกรธแหละ แต่เราจะไม่ค่อยเสียเวลาไปกับอารมณ์โกรธ หรืออารมณ์หงุดหงิดเนี่ย นานเกินไป เพราะเรารู้ว่าเราตื่นมาปุ๊บเราคือ light เราคือแสงสว่าง เพราะฉะนั้นแสงสว่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีพื้นที่ว่างสำหรับความมืดมิดต่างๆ อย่างใครก็ตามที่ตอนนี้กำลังเดินทางเผชิญปัญหาไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่ารู้สึกเศร้าเหลือเกิน รู้สึกแบบชีวิตมันมันไม่โอเคนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะ ตื่นขึ้นมา แล้วเห็นโลกอีกมุมหนึ่งนะ ตื่นขึ้นมาเดินไปที่หน้ากระจกนะ สังเกตตัวเอง ดูซิว่าวันนี้เราเรารักตัวเองยังไงนะ เราเห็นความสว่างในดวงตาเรายังไง เราเห็นความสว่างในห้องน้ำเรายังไง นี่คือการฝึกเทรนตัวเองให้เห็นความสว่างจากข้างใน แล้วสิ่งนี้มันเป็นความรู้สึก พลังงานมันคือความรู้สึกเนาะ เวลาที่เรารู้สึกเนี่ย สังเกตไหม เราจะรู้สึกอุ่นๆ เราจะรู้สึกเบาๆ เราจะรู้สึกไม่หนัก และเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่อยากให้ทุกคนได้ฝึกกันช่วงเช้า ฝึกความเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง วันนี้เราพยายามวิ่งไล่ตามความสว่างของคนอื่น หรือสิ่งข้างนอกบ่อยมากเลย แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่เคยพอ หรือคนบางคนเดินจากไปจากชีวิตเรา หรือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเคยมีไม่มีแล้ว ความสว่างนั้นก็หายไป เหลือไว้แต่ตัวเราที่นั่งมืดมิด นั่งอึมครึมอยู่กับตัวเอง แต่คุณแนนจะบอกว่าจริงๆความสุขหรือความสว่าง ความสดใส ความสดชื่นของพวกเราเนี่ย มัน มันอยู่ข้างในเราอยู่แล้ว มันเป็นความรู้สึก มันเป็น มูดของเราที่เราสามารถที่จะสร้างมันเองได้ พอเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะตอนเช้าๆเนี่ย ฝึกให้เป็นนิสัยนะคุณลันจะเขียนโน้ตไว้ที่กระดานก่อนที่จะนั่งทำงาน หรือจะ ไปติดต่ออะไรโลกภายนอกเนี่ย คุณแนนจะเขียนคำว่า How can I be the light today คือวันนี้ฉันจะเป็นแสงสว่างได้ยังไง แสงสว่างคืออะไร คือวันนี้เราตื่นมาเรามองโลกแบบเออมันมีความ perfect อะไรบางอย่าง มันมีความสมบูรณ์แล้วนะ มองตัวเองในกระจก มีความสมบูรณ์แล้วนะ ถึงแม้ว่าโอ้โห ตอนนี้สี่สิบแล้วเนี่ย ผมผมงอกเริ่มขึ้นมาเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงพารานอย แต่ตอนเนี้ย อืม มันก็เป็นช่วงจังหวะเวลาชีวิต เออ เราก็ยังมีผมอยู่นี่นา เราก็ยังไม่ได้มีริ้วรอยเยอะขนาดนั้น เฮ้ย เราก็ยังมีดวงตาที่มีรอยยิ้มได้ เราตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ย เราทำหน้าที่ตรงนี้ให้กับตัวเอง How can you be the light for you วันนี้เราจะสามารถเป็นแสงสว่างให้เราได้ยังไง เป็นให้กับตัวเองก่อนเลย แล้วเวลาที่พลังงานแสงสว่างของเรามัน มันกระจาย มัน มัน generate มันสร้างมาจากข้างในเนี่ยนะ เชื่อสิ วันทั้งวันของเราเนี่ย มันจะดู smooth มันจะดูไหลลื่น เราขับรถไป มีคนปาดหน้า เราก็จะรู้สึกว่า เออ เราไม่ใช่ความมืดมิดที่จะไปด่าแล้ว เราจะเป็นความ light เรา เออ แสงสว่างไม่ค่อยด่า แสงสว่างมันจะเบาๆ คนเบาๆ สว่างๆ จะไม่ค่อยไปเสียเวลากับเรื่องนี้ เราก็จะ อืม ใช้ชีวิตเปิดเพลงไป ฟังพอดแคสต์ในรถไป นะ คิดถึงว่าวันนี้ เออ อะไรอร่อยๆ เราจะไปกินดี เฮ้ย วันนี้เราจะไปร้านกาแฟ เราจะสั่งอะไรดี อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ความจอย ความสนุกอะ ความรักในชีวิตมันมีอยู่ ทุกมุม ของวันของเรา แต่อยู่ที่ว่าวันนี้เรา เราตั้งใจที่จะลองดูมันไหมนะ หรือเราเผลอไปกับ ระบบอัตโนมัติของเราที่ตื่นขึ้นมาแล้วจะมองหาถึงความผิดพลาดเลย อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆ ทักษะความสุขที่อยากให้คนได้ฝึก เราตื่นขึ้นมาเนี่ย พ่อแม่ลูกรีบกันมากเลย แต่ถ้าวันนี้เราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราดูลูกสิ ลูกแต่งตัวยังไง โอ้ วันนี้ลูกผมหล่อจังเลย ทำกับข้าวมื้อเนี้ย มื้อเนี้ยเป็นมื้อธรรมดามาก แต่เป็นมื้อที่อร่อยมาก เพราะเราไม่รีบกิน เราค่อยๆกิน แล้วเราก็หัวเราะไปกับเรื่องวันนี้ที่เราอาจจะไปเผชิญ อาจจะไปเจอกัน แล้วเราหัวเราะไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็น ความเครียดเมื่อวาน แต่เราเอามาทำเป็นเรื่องที่มันสามารถแบบเออหัวเราะกันได้ในครอบครัวอย่างเงี้ย เวลาที่คุณแนนนั่งคุยกับเพื่อนๆเนี่ยนะ คุณแนนชอบมากเลย เราจะนั่งคุยแบบ ปัญหาชีวิตกันไม่นาน แล้วเราก็จะหัวเราะกับปัญหาชีวิตนั้นนะ ความเครียดหาย เพราะว่าเราสามารถเห็นทุกอย่างเป็น เป็นชีวิต เป็นไลฟ์ เป็น เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะ แต่เราสามารถมองมันได้ มองวันนี้ได้ เราจะเลือกมองวันนี้ให้มันอึมครึม ให้มันดาร์ก ให้มันมืดที่สุดในแบบที่เราอยากให้มันเป็น หรือเราจะเลือกมองวันนี้ให้เป็นสิ่งที่มันสว่าง เริ่มจากภายในของเรา เริ่มจากตัวเองของเรา นะคะ วันนี้คุณแนนก็หวังว่าพอดแคสต์ช่วงเช้าๆ สิบ นาทีนี้ก็ให้ทุกคนได้รู้สึกสว่างกับตัวเองมากขึ้น รู้สึกว่าวันนี้ เฮ้ยเรามีอะไรอีกมากมายเลยนะ ที่ให้เราได้มอง ให้เราได้รู้สึก ให้เราได้ใช้ชีวิต เพราะว่าความสุขจริงๆแล้วคือการที่เราได้เห็นชีวิต ใช้ชีวิต แล้วก็เข้าใจชีวิต ไม่ซีเรียสกับชีวิตมากเกินไป อะไรที่มันหนักก็วางลง แล้วก็มองเห็นในสิ่งที่เราทำได้ ที่เราอยากทำ ที่เรา จะเป็น ที่เราจะตัดสินใจ เห็นไหมคะ เราก็จะไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับความมืดมิดอีกต่อไป ความมืดมิดจะเข้ามาบ้าง แต่อยากทุกคนจำไว้เสมอว่าความมืดมิดก็อยู่ข้างๆเราตลอดแหละ เหมือนกลางวันกลางคืน แต่เราสามารถที่จะเลือกความรู้สึกของเราให้เป็นความสว่างได้ จากกิจกรรมเล็กๆที่เราฝึกกันวันนี้นั่นเองนะ คุณแนนก็ขอส่งความรักให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ รู้สึกเบาในหัวใจ และมีกำลังใจในการใช้ชีวิตกัน วันนี้คุณแนนก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะ แล้วเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนนี้นะ คุณแนนจะไป on tour ที่กรุงเทพนะ กรุงเทพเลยเลยไปหน่อยนนทบุรี ตอนแรกคุณแนนคิดว่ากรุงเทพ พอดูแมปที่ทีมงานส่งมาให้ เลยเลยไปหน่อยนะคะ ก็คือขับรถเที่ยวออกมาหน่อยละกันนะ เป็นเหมือนที่ที่เราจะได้ไปเจอกันนะ ชื่อว่า Happy Soul Workshop ที่กรุงเทพกัน ใครที่รอเจอคุณแนนหรืออยากที่จะไปพักจิตพักใจ อยากที่จะไป เรียนรู้ ทักษะที่ทำให้ใจเราเบา ให้เรารู้สึกเป็นอิสระนะ รู้สึกว่าเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ หรืออยากจะพาคุณลูกมาก็ได้นะ คุณแนนมีคุณแม่พาคุณลูกมาด้วยนะ มาทำเวิร์กช็อปกัน มานั่งคุยกัน ล้อมวงกัน แล้วเดี๋ยวคุณแนนจะพาทุกคนค่อยๆกลับมาเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับตัวเอง ค่อยๆอยู่กับตัวเอง ได้หายใจลึกๆ ได้กลับมาเห็น สิ่งต่างๆที่มันเกาะใจเราอยู่ แล้วค่อยๆเอาสิ่งนั้นออกไป แล้วเติบโตเป็นเราในแบบที่เราสมควรที่จะเป็นก็คือเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง และเป็นแสงสว่างให้กับครอบครัวต่อไป ให้กับที่ทำงานต่อไป เวิร์กช็อปนี้นะคุณแนนจัดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ สิบโมงถึงบ่ายสอง สี่ชั่วโมง เดี๋ยวรายละเอียดคุณแนนจะแปะไว้ให้ในใต้ลิงก์นี้ แล้วก็ใครที่อยากที่จะจองบัตรเข้างานนะ บัตรเข้างานราคาน่ารักมาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครพร้อมแล้วนะ เราไปเจอกันที่กรุงเทพกันนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะทำให้จิตใจจิตวิญญาณของเราเป็นอิสระกัน สำหรับวันนี้คุณแนนก็ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เวิร์กช็อปที่กรุงเทพกันค่ะ